ตอนนี้เรากำลังจะมาวัดหลวงปู่
องค์ใหญ่มาก
คัดมาหู
แต่มันสะท้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ในแดดกำลังจ้าอยู่นิดหนึ่งภาพเลยไม่ค่อยชัด ทางโน้นจะเป็นศาลาของไอ้ไข่
นะโมพุทธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ตั้งจิตอธิษฐาน
เอาล่ะสาธุก่อน
แม่
หมดเลยนะ
ผอมขอให้แม่ผอม ขอให้พ่ออ้วนขอให้ตังค์ของเขาขอให้ตัง สาธุสาธุ
สาธุสาธุด้วยนะคะเวลาแม็กสาธุสาธุด้วย แม็กเอามาต่อกันแล้วแม็กกัน
มันต้องไม่ยังไงอ่ะ
ดาวก็ของพี่ตะตัง โอเคสาธุยังสาธุยังสาธุ
ตรงนี้
ไหนของน้ำดาว
ตรงนี้
สูงเหรอดาวไปติดตรงสูงๆใช่ไหม กระดิ่งติดกระดิ่งสูงใช่ไหม
ไม่ใช่ นู่นเหรอใช่ นิดเดียวเอง
ค่อยๆเดินค่ะ
เดินดีๆนะลูก ก้มหัวก้มหัว
ช่วยน้องอ่ะ นี่โอเค
ตรงนี้นะคะก็คือรูปปั้นแห่งนี้เป็นของสมัยโบราณนะคะ สมัยโบราณเวลาตอนลอยกระทงพระพุทธเจ้านะคะนี่คือพระพุทธเจ้านี่คือช้างน้อยๆตอนที่พระพุทธเจ้านะคะต้องเอาไว้ขี่เผื่อเราต้องไปหา เรือนแต่ละเรือนมาดูรูปภาพนี้กัน ส่วน
ไม่ทำไมสัก
รูปภาพนี้วันลอยกระทงของแม่หญิง จันว่าหรือกับ พี่หมินพี่ผินพี่เพชร
พี่ปิ่นได้แย้ป่ะ
พี่ผินพี่แย้มนี่คือ กระทงลอยมากมายแล้วก็มี
อย่าเอามือไปโดน
ที่ตัดผม ของเด็กๆกำลัง
ราหุล ราหุลบวชเนน
ได้บวชเนร
ค่ะพระราหุลบวชเนน
ถ้าถูกมาทำเขาเข้ามาถวายพระองค์ ถวาย อันนี้สมัยโบราณ
นี่ชื่ออะไร
สมัยนี้รัชกาล
ชื่ออะไร พระเทพ
ประเทศว่าหนึ่งประเทศราม
บวชนาคบวชนาคเขาเรียกบวชนาค
เดือนนอก นี่มาลำวงกัน นี่คือลำวงมีน้องหมามีกระดูรองเท้าไอ้เหมือนทุกอันนะคะ
อันนี้เป็นประตูทางออกนะคะเป็นประตูทางออก
ว่าทางออกเดินไหมคะ
วัดพระยาสุเรนทร์ อันนี้เรามาช่วงเขาทำวัดเย็นพอดีเลย น้องนับดาวกำลังไหว้พระอยู่นะคะน้องนับดาวกำลังไหว้พระอยู่